สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการเกรียนไรเดอร์ครับวันนี้เราจะพาเหล่าไรเดอร์ทั้งหลายจากเชียงใหม่นะครับ มาบุกถึง อุทยานออบหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนนะครับผมเอาละครับเราจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกับเกรียนไรเดอร์คนแรกของเรานะครับผม เกรียนออมครับ
ฮะ
ใช้รถอะไรครับ
ซูเมอร์ครับ
ประสบการณ์การเกรียนของคุณนี่ คืออะไรครับผม
ใส่วองแล้ว5 วิ
ใส่วองแล้ว5 วินี่คือออม5 วิครับผมเอาปรบมือหน่อย
โค
เกรียนคนที่สองชื่อว่าโหนงอุตุเดี๋ยวผมพามารู้จัก เอาเสียงปรบมือให้กับเกรียนคนที่สอง ทักทายรายการเกรียนไรเดอร์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม
ครับผม ประสบการณ์การเกรียนของคุณนี่คืออะไรครับผม
พยากรณ์อากาศและฝนมันตกครับ
เขาบอกว่าฝนไม่ตกครับร้อยละหนึ่งร้อยละหนึ่ง
ร้อยละหนึ่ง
ร้อยละหนึ่งคือไม่ตกอีก99ตกนะครับนี่คือ
เกียนโห
เกรียนไรเดอร์ครับ
ซูมขนาดนั้นเลยเหรอ
มาฝั่งซูเมอร์ครับมานี่
โอ้โหมันต้องถ่าย
มาครับดู รถเกรียนที่สุดรถเกรียนที่สุดในทริป รถน้องต้นครับรถน้องต้น อยู่ไหนครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูรถเกรียนครับ ดูอุปกรณ์การเกรียนอุปกรณ์แรกล้อสีชมพู นะครับผม นี่พรบหมดอายุนะครับนะ ดูครับเดี๋ยวเคปล่าลายปีกแมงทับครับแน่ แล้วเกรียนมากๆขอให้ดูหมวกกันน็อกครับ นี่อุ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่ของต้น <laughs> อย่ายึดของ
ไอ้ของใครครับ
เอาพี่ก้อง
หมวกก็เกรียนครับหมวกก็เกรียน เราจะมาดูเฮ้ยกุญแจมา คือ ดูนะครับ ดู endurance ครับ endurance endurance นะครับแต่ว่าอยู่กับเกียร์คันนี้แล้วชื่อ endurance นะครับ ดูนะครับ เราพรแค่นี้ครับ ครับขอบคุณครับ